ของห้อยเครื่องที่เป็นหันค่าเป็นโมไซแล้วก็กระแจกเขียนว่าขอเซิร์นยิบเอาตาม มาเบิงห้างที่คนลนาวคนเอเซียักมาห้านลุยวิตต้ง งมงสตรรสสบ่สวนเราจะคนเอเชียส่วนหญ่จะมักมาหันนี่หลายคนูุค้าก็ได้พาพี่น้องลาวเข้ามา สื่อหลายเมืองโมดได้เพิ่นก็นมาสอบเอาอยู่เมืองนี้อ้าวได้เห็นพอเป็นควันตาข้าเทพกบุได้ซื้อโมทันมีเงินซื้อเถอะ น่วยนี้เท่าไหเก้ 2, าร้อยซาวยูโรสประมาณสามพยูโรสคูณ 40. สี่สิบเต็นกว่า ก็ด้เป็นสนามหลวงของเมืองนี้มีเหตุการณ์มีการาเหตุการณ์จะได้มาจัดอยู่เมืองนี้เออจัดอยู่สนามนี้ก็เป็นกลางเมืองของสตัสบกก็ <c oughs> <c oughs> ตามห่างห้านเครื่องยี่ห้อต่างๆก็จะ มาจัดวางดุเขตนี่ก็เป็นสนามที่ป้วงใไงบัาไดแต่มีเหตุการณ์สำคัญต่างๆของเมืองนี่ก็จะได้นัดกันมาสลองกันอยู่นี่รวมทางการประท่วงเหตุการณ์สิทธิทวงสิทธิมนุษย์เออสิวงสิทธิต่างๆก็จะรวมกันมาตัดนัดทั้งนัดหมายแเราได้นัดหมาย ซือทางการก็กคือ p l u s g l เบ m e r ควนให้ยืนห่างกันหนึ่งเมตรขนาเพอเหตุการณ์โควิดขอให้นับแต่วันที่หนึ่งสิบเอ็ดเดือนอยู่ในต้องได้ใส่หน้ากากนอนามัยและยืนห่างกันหนึ่งเมตรขึ้น่าเสร็เลยอานขายปลื้มเก่าเอกสารเก่าอีกข้างหนึ่งโชคดีอยู่ดีมีแหง คุณทุกท่านขอบใจที่ติดตาม